สวัสดีค่ะ วัวปล่อยได้แล้วนะคะ เลี้ยงวัวกันค่ะ แล้วแล้วแล้วมาแล้วแล้วแล้วเข้าสวนแล้ว ไปเร็ว ไป เข้าสวนเลย แล้ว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  มีวัวอยู่เก้าตัว แล้วกาแฟเดินเร็วๆกาแฟ แล้ว เอา บัวงามเอ้ย ปิดประตูก่อนโอ้โอ้ตายตายน้ำ น้ำน้ำน้ำ ไปแล้วบัว ไปด้านโน้นแล้ว เข้าสวนโน้นมันจะออกโน้นอีกหรือเปล่า อ้าวทำไมมันเข้าไปแล้ว เข้าไปนั่นก็โผล่ผวดออกไปโน่นอีกเดียว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ